นี่คือหนุ่มฝรั่งเศสผู้เคยเอาชนะน็อกช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับแล้วก็ได้แชมป์โลกมวยไทยสามปีซ้อนนอกจากนั้นยังได้รับการขนานนามว่าเป็นนักชกที่เก่งเทียบเท่ากับดีเซลเล็กครับจนได้รับฉายาว่าดีเซลแบล็กนั่นเองครับ ซ้ายอีกทีครับครองศักดิ์ แจกกระโดดจะบดยาแต่เปลี่ยนใจเป็นศอกเอ้าโดนศอกเข้าไปแข้งซ้าย หัวไปหนึ่งผาง หมัดลูกนี้ไม่โดนครับสเตฟาน หนึ่งสองครองศักดิ์ครับ จิ้มขวาไป จิ้มไปขวาซ้ายครับเมื่อสักครู่นะครับ ยังลืมลำไม่ได้ครับลืมลำเดียวหลับลืมครับอ่าระวังครับหนึ่งสอง ขี่มาขี่มาศอกขี่มาขี่มาเข่าซ้ายครับ นี่ครับ ขี่มาแล้วอาจารย์ไม่แยกนะครับเพราะว่าเป็นกติกามวยไทยนะครับ เนี่ยกรรมการจะไม่รีบแยกนะฮะ พามาพามาตรงกันกันเองกรรมการไม่แยกครับหมัดฮุกซ้ายครับ แบบนี้ เก็บยันเข้าหาสเตฟานครับเอาเจอจิ้มท้องไปครับแข้งซ้ายจากครองศักดิ์ อ้าวเบรกก่อนเบรกก่อนน้องบ้าเบรกก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามุมเข้ามุมน้องบ้าไปเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุมเกิดอะไรขึ้นครับ มีมีมีแหกหรือเปล่าครับ โอ้มีแหกจริงด้วยครับสักวาหน้าแหกมีรอยแตกบนหน้าผาครับอันนี้ สักวาหน้าแหกมีรอยแตกบนหน้าผาครับนี่ครับถ้า อนุญาตให้ไทยใช้ศอกได้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ